เที่ยวเมืองไทยไปได้ทุกวัน ตอนนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรี
Okay, try to be brave. You have so much to say.
วันนี้นะคะเราจะไปล่องแพกัน เปลี่ยนจากบรรยากาศการนอนตรงแม่น้ำแควนะคะ มานอนในเขื่อนวชิราลงกรณ์กัน ลำนี้พักได้ 6 คน 6 คนในราคา 9,000 บาท พร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็น เพิ่งได้มีโอกาสมานอนแพลาก พูดเลยอะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยนอนแพลากแบบนี้เลย แพเราอยู่ใน location ที่สวยมากเลยนะ โอ้สวยมากไปเลยค่ะเพื่อน โอ้คลื่นแบบ ว้าว อยู่กันทะเล Oh my god Oh my god Oh my god
My soul is gone.
ว้าวนั่งเรือไปหมู่บ้านลับที่อยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์กัน มีวัดอยู่ในนั้นด้วย เขาเรียกว่าเป็น unseen ประเทศไทยเลย ซึ่งเขามีตำนานว่าห้ามผู้หญิงอ่ะเดินผ่านสะพานนี้นะคะ เพราะว่าถ้าผู้หญิงเดินข้ามสะพานนี้น้ำในบึงข้างๆเนี้ยจะลดลง
It's the chance of your life.
หมีเที่ยว และตอนนี้นะคะก็มาถึงกาญจนบุรีแล้วที่เขื่อน
วชิราลงกรณ์นะคะ
วันนี้นะคะเราจะไปล่องแพกันเปลี่ยนบรรยากาศจากการล่องแพที่แม่น้ำแคว
จ้ะ
มาเป็นล่องในเขื่อน
ล่องในเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะเขื่อนนี้เรือนี้ชื่อว่าเรือบุญเติน
ใช่ แล้วเป็นแพลากด้วย
ลากยังไง
ลากยังไงก็คือเดี๋ยวเราเขาไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะแม่ เดี๋ยวเขาจะลากเรานะคะ ไปเที่ยวในเขื่อนนี้ แล้วเราอ่ะจะพาเพื่อนๆอ่ะไปดูด้วยว่าในเขื่อนเนี้ยมีจุดลับไหนที่ต้องเที่ยว
มีที่ไหนที่ต้องไป มีจุดไหนที่ต้องแวะ
ก็คือบอกได้เลยว่าทริปเนี้ยมาเป็นกลุ่มเพื่อนปังที่สุดสนุกที่สุดนะคะ ที่พักของเราก็เราจองแพมาเป็นแพเล็กนะคะ ชื่อว่าแพบุญเตินนะคะ แล้วก็มีแพใหญ่นะคะรับได้เยอะเลยประมาณ 15 คนได้นะคะ มีสระว่ายน้ำด้วย แพนี้ชื่อว่า The Floatel นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแพของเรากันว่าแพของเรามีอะไรบ้างนะคะ ไป มา
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่บนแพแล้วนะ เป็นแพลากที่แบบว่า เดี๋ยวเขาจะพาเราไปในที่ต่างๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราตามกันมาดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เริ่มจาก
เริ่มจากนี่
ห้องครัว
มีห้องครัวนะจ๊ะการน้ำร้อนแบบโบราณนะคะ
แกน้ำร้อน
แล้วก็มีแบบว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่แบบว่าสามารถตำครกสากได้ วันนี้ใครอยากจะกินตำซั่วตำมั่วตำแตงบอกได้นะคะ
จะมาออกแรงตามกันทำไม
ตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหม
นี่คือหน้าแพของเรา เดี๋ยวเราจะลากออกไปข้างนอกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงริมเขื่อนอยู่นะคะ
วิทำไมบรรยากาศดูชิลจังเลยอ่ะ
บรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีมาก
ก็แพของเรานะคะ ก็จะมี3ห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนแรกไปดูห้องนอนกันดีกว่าอุ้ยนอนอย่างนี้ก็เห็นวิวหมดเลยสิแก
ไปดูห้องนอนกันดีกว่า อุ้ยแล้วถ้าฉันแก้ผ้าล่ะ
ก็เห็น
นี่นะคะ
นี่ค่ะเป็นพัดลมนะคะทุกคน
เป็นแบบว่า นอนชิลๆ
นอนเลยเหรอ โอเค ฝันดีมึง
เนี่ยเวลาเราตื่นมาใช่ไหมจิบกาแฟยามเช้าแล้วก็นั่งห้อยขาอย่างเงี้ยแกแล้วเขาพาเราออกไปล่องแต่ละที่อะ
แล้วก็มีโซน living นะคะ สามารถนั่งเล่นนั่งชิลนั่งทานข้าวได้นะคะ ข้างหลังก็มีโซนแบบให้นั่งเล่นกันเหมือนกันเนาะมีห้องน้ำด้วยมีห้องน้ำ
นี่มีแยกเป็นโซนหญิงชายด้วย ก็จะเป็นโซนห้องน้ำแบบ น้ำอุ้ยมี rain shower สงสัยจะยาวคืนนี้
นี่ไงเธอสระเลยนี้
อุ้ยน้ำมันไหลมันเป็นเซ็นเซอร์ทุกคน
เลิศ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 อันนี้คือโซนด้านหลังนะคะโซนด้านหลังแพก็จะกว้างประมาณนี้เลยแล้วก็มีอีกหนึ่งห้องนอนคือตรงนี้สวยมากบรรยากาศดีมากบรรยากาศแบบซึ่งวันที่เรามาคือวันที่มีลมเลิศอ่ะทุกคนเปลี่ยนจากบรรยากาศการนอนตรงแม่น้ำแควนะคะมานอนในเขื่อนวชิราลงกรณ์กันนี่ตอนนี้แพของเราก็
อันนี้ลองมองไปดูสิ
ออกจากท่าแล้ว
นี่ระหว่างที่เรือแพออกจากท่านะคะทุกคน
นี่ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งอ้าวดนตรีมา
บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดเดินต่อบึดจำบึดจำบึดแล้วมีคายักด้วยบรรยากาศดีมากอยากให้ลองมาเอาจริงเพิ่งได้มีโอกาสมานอนแพลากตั้งแต่เกิดมาพูดเลยอะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยนอนแพลากแบบนี้เลยพี่ตูนเป็นไง
ชิลมาก ชิลเวอร์เลย อากาศเย็นมาก ตอนแรกอะลงรถมาคือร้อนสุดๆสุดฤทธิ์36 องศา แต่นี่จ้ะพอแพเริ่มลากแล้วลมพัดเย็นสบายเวอร์
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเที่ยวเมืองไทยไปได้ทุกวันไปกันค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันในเขื่อนวชิราลงกรณ์กับแพลากบุญเตินกันค่ะ
เพราะว่า
I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember
ยังไงคะคุณนิ้ง
ชิลมากค่ะ
แสงวันนี้คือแบบสวยมาก
ทุกคนเวลาที่มันแบบว่าส่องประกายคือแดดอะดูดิส่องประกายมาตรงผิวน้ำอะมันคือเปรียบเพชรงามน้ำหนึ่งดีๆนี่เอง
มันระยิบระยับอะชิงชาเขาก็มีดีมากเลยอะที่นี่นะคะก็ถามว่ามีไฟฟ้าไหมมีไฟฟ้าให้ใช้นะคะแต่เขาอะเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยทั้งพัดลมทั้งปลั๊กไฟอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่สามารถให้ไดร์ผมไม่สามารถจุดเตาหมูกระทะเสียบเตาได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะดูดไฟเนาะที่เนี่ยเขาแบบว่าเป็น eco มากๆเลยเนาะถ้าสมมติว่าต้องใช้ไฟอะเครื่องปั่นไฟจะดังมากแล้วก็คือมลภาวะก็คือแบบลืมเยอะลืมนะคะแต่ที่นี่คือเป็นแพ eco นะคะไม่มีเครื่องเสียงแต่มีลำโพงให้แบบเปิดเพลงฟังเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะลำนี้พักได้6คน6คนในราคา 9,000 บาทนะคะแต่ถ้าใครมาบอกว่าเกิน6คนคนต่อไปก็จะคนละ 1,100 บาทพร้อมอาหารเช้าและอาหารเย็นแล้วก็ได้เหมาแพเลยทั้งแพมา4คนก็ต้องจ่าย 9,000 นะคะเพราะว่าเขาอะเหมาให้เราลากเรามานะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่มานอนก็รู้สึกแบบเวียนหัวนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่ลมและน้ำมันมีคลื่นไงแอบเวียนหัวอยู่นิดหน่อยนะคะแต่ว่าพอทนได้แต่มีคนไม่ไหวแล้ว หนึ่งอัตรา
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะวันนี้มันลมแรงคลื่นมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่มันไม่ใช่เป็นแบบนี้ทุกวันนะทุกคนก็คือถ้าเกิดมาช่วงที่แบบไม่มีลมหรือว่าลมน้อยๆอ่ะมันก็จะนิ่งเงียบสงบ
โอ้ข้างหลังนี้สวยมากเลยโอ้ตรงนี้สวยมากตรงนี้ดีมากอันนี้ก็มากับเราเลยนะเนี่ยลากมาด้วยกันเลยดีเนาะ สวยอ่ะ
As the world moves on, time sings a song. Don't cry, don't cry. As the days move along.
อุ้ยมินิมอลมากห้องน้ำก็จะเป็นแบบว่าอุ้ย
มี rain shower
และอุ้ย
ห้องน้ำแบบ indoor แบบ outdoor กึ่ง
ระหว่างที่เราขับหนักขับเบานะคะเราก็สามารถที่จะ
ชมวิว
ส่องดูปลาได้ดูสิทุกคนขอโทษนะ
เวลาเราอึเหม็นก็เปิดให้คนข้างนอกได้กิน
เวลาที่เรามีกลิ่นของความหนักเบาเราก็สามารถที่จะคุยกับปลานกเงือกแล้วก็แมลงได้
แพนี้เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนมากๆเพราะว่ามันเงียบสงบแล้วก็แบบสบายอะลมพัดเย็นนอนอาบแดดก็ได้นอนเล่นเล่นเล่นน้ำพายคายักมีกิจกรรมไม่ทำคือเขาอ่ะเหมือนเอาเรือลากเราออกมาเว้ยแล้วก็เอามาปล่อยไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งแล้วให้เราทำกิจกรรมบนนี้ซึ่งกิจกรรมบนนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมที่แบบว่า eco ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ไม่ได้ใช้
น้ำมันอะไร
น้ำมันสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแต่ว่าที่นอนดีบรรยากาศดีมีห้องน้ำดีน้ำไหลแรงสัญญาณโทรศัพท์ AIS DTAC ก็มีคิดว่ามีทุกเครือข่ายแต่ว่าจะช้าจะเร็วแล้วก็
เบาๆ
up to you นะคะไหนๆมาทั้งที่ก็คือเสพบรรยากาศให้คุ้มพักผ่อนให้เต็มที่ ตอนนี้ฮะก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงแล้วฮะแบร์ก็เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปพายคายักแล้วเข้าถ้ำตรงนั้นกันโอ้โห
แสงยามเย็นจ้ามันเป็นยามเย็นที่อธิบายไม่ถูกว่ามันแบบสวยยังไงเพราะว่าอย่างน้ำมันก็เลยทำให้น้ำมีความระยิบระยับทุกคน
ใช่ อธิบาย moment ไม่ถูกแต่เขาบอกว่าคือต้องลองมาเองจริงๆมันชิลมันสบายมันผ่อนคลายแล้วก็มีกิจกรรมมีน้ำให้เล่นมีทุกอย่างให้ทำเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ
A few moments later.
ก่อนลงน้ำนะคะเราก็ต้องใส่ชูชีพด้วยนะคะเพราะว่าน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวนะคะเพราะว่าน้ำข้างล่างมันลึกเนาะเผื่อตกน้ำเกิดอันตรายไปนะคะก็ชูชีพแบบสิ่งที่ช่วย
Safe
save เรา
เพราะว่าแจวเรือจะไปอะไร
ถึง
แจวเรือจะไป
ตากผ้าแจวเรือจะไปตากผ้าขอเชิญ
แจวเรือจะไปตากผ้าขอเชิญคนบ้าลุกขึ้นมาแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึก
แจวมาแจวจ้ำจิกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
คนแจว
แจวมาแจวจ้ำจิก
จบ เตรียมพร้อมเราจะลงคายักไปเล่นน้ำพายคายักกันค่ะ
Find each other every night. But if I were to let you go, if I would pack my bags and leave without you and be out there on my own, then I would fall into pieces, fall into pieces. Oh, oh.
ขึ้นเกินเหตุมากทุกคนมันน่ากลัวมากแพเราอยู่ใน location ที่สวยมากเลยนะให้โดดน้ำอ่ะกล้าโดดแต่ว่าพายอ่ะไม่ไหวว่ะโอ้ยสวยมากไปเลยค่ะเพื่อน โอ้ยโอ้คลื่นแบบ โอ้ ที่กันทะเลเขาบอกว่าทุกวันไม่แรงแต่วันที่เรามา
แรงอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเอง
แรง เป็นคนร้อนแรงอุ้ยแต่น้ำอุ่นอ่ะ
ร้อนแรง น้ำไม่แบบไม่เย็นเกินไป
โอ้ยอย่างนี้ดีมากเลย Oh my god Oh my god Oh my god พูดถึงมีอีกหลายจังหวัดเนาะในประเทศไทยที่เรายังไม่ได้ไปเนาะ ถามว่าอยากไปไหมอยากแล้วคือแบบก็ไม่ได้ไปสักทีอ่ะเอาจริงมะจังหวัดหนึ่งอ่ะเที่ยวได้หลายที่มีที่เที่ยวเยอะหลากหลายมากจริงๆอ่ะบางทีอ่ะน้ำที่เขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ยเรายังไม่เคยมีโอกาสได้แบบลงเล่นเลยแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาล่องแพแบบนี้อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ล่องแพที่นี่แต่เรามากาญกันบ่อยแล้วไง
เราไม่เคยได้มีโอกาสแบบว่ามานอนแพล่องแพให้แพมันแบบว่าปล่อยออกจากที่ของมันอะแล้วก็ล่องลอยไปเรื่อย
ใช่เหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกอ่ะเพราะที่นี่อ่ะเหมือนมีขีดสัญญาณโทรศัพท์นะแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรก็มาเล่นมา hang out มา chill ๆหรือว่าใครจะเช่ามาแบบ staycation ก็ได้เนาะ
ๆฉันว่าที่เนี่ยมันดูแบบว่าเหมาะสำหรับคนที่หาแรงบันดาลใจ
เออ
รู้สึกว่าต้องการความสงบที่ไม่จำเป็นต้องอะไรกับมลภาวะหรือติดต่อกับโลกภายนอก
ก็ถือว่าโอเคนะราคาดีมีอาหารเช้าอาหารเย็นให้มีกิจกรรมมีน้ำให้เล่นใครที่แบบว่าอยากลองมาพักผ่อนที่นี่ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากมาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยจริงๆเป็นเมืองหลักนะเมืองหลักที่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีมีที่เที่ยวหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นอีตอง
แพพวกไซโยกน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยเอราวัณอะไรอย่างเงี้ย
อีล็อกหรือว่าสังขบุรีอย่างเงี้ยหรือว่ามาเที่ยวแพแบบเราเขื่อนวชิราลงกรณ์แบบนี้ก็คือ feel
มันยังไง
สบายมากน้ำแบบอุ่นกำลังดีอ่ะอันนี้เขื่อนหรือว่าทะเลเนี่ยคลื่นแบบลมแรงมากอ่ะคาดว่าคืนนี้จะนอนเลิศเพราะว่าอะไรเหมือนคนนอนในเปอ่ะในเปกวนอ่ะแล้วก็แบบหลับอยู่แล้วก็มีคนแกว่งตลอด
แล้วมีคนแกว่งตลอด
อ่ะจบจากกิจกรรมนี้แล้วจะไปทำอะไรต่อคะสาว
กินข้าว
Enjoy eating.
แล้วก็นั่งเสพบรรยากาศตอนคืนคืนนี้เราจะมารอดู คืนนี้เราจะมานอนดูดาวกันเราจะมาดูดาวสวยๆพร่างพราวบนท้องฟ้า
A few moments later.
ว้าว เฮ้ยเป็นไงสำหรับน้ำที่นี่
คลื่นแรงมากแล้วก็ฟินมาก
ใช่ได้อย่างสีอย่างจริงๆนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเรามาในวันที่แบบลมแรงใช่ปะมันก็จะมีคลื่นแต่ถามว่าเล่นน้ำได้ไหมเล่นได้แต่พายคายักอะไม่แนะนำกลัว
จริงเพราะว่าคลื่นอ่ะมันสั่นแล้วเรือคายักอ่ะมันก็แบบว่าสั่นแบบขึ้นสูงอ่ะโอ้แล้ว
ใช่แล้วแบบมันเก่งไงแต่พอได้ลงน้ำจริงๆอะมันไม่เก่งเพราะเราสามารถ control ร่างกายได้อะไรประมาณนี้พระอาทิตย์แบบ
ความ fresh
เนี่ยอย่างเงี้ย
อุ้ยฉันอยากนั่งอยู่ตรงนี้
บรรยากาศแบบเนี้ยทุกคนดีมากโคตรดีเลยถ้ามา6คนก็จ่ายคนละ1,500
สำหรับเราเราว่าคุ้มนะคนละ1,500แบบว่าทั้งอาหารทั้งบรรยากาศ
ใช่แล้วก็ที่พักแล้วก็เรือรับส่งเนาะเดี๋ยวเขาจะพาเราไปเที่ยวด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหมู่บ้านลับที่อยู่กลางเกาะที่เขื่อนวชิราลงกรณ์กันแต่วันนี้เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยจริง
ไปกินข้าวกันหิวยัง
หิวแล้ว
ไปกินข้าวกันค่ะ
ไปกินข้าวกัน ค่ะ
Let's go
Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you.
Good morning ตอนเช้าค่ะทุกคนเช้านี้นะเราตื่นมาประมาณ6 โมงนะฮะกับบรรยากาศแบบนี้เลย เงียบสงบเช้านี้ถือว่าลมไม่แรงแต่หนาว <laughs> อากาศเย็นนะฮะเมื่อคืนนอนหลับสบายมากเหมือนมีคนแกว่งเปตลอดเวลานะฮะบรรยากาศดีมากเมื่อคืนไม่มียุงเลยเนาะ
ไม่มีเลยแปลกมาก
เราเปิดหน้าต่างหัวนอนอะจนถึงเช้าเลยก็คือหัวนอนเราถ้าตกไปก็คือเป็นน้ำเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกันเดี๋ยวพี่เขาก็จะเอาข้าวเช้ามาส่งแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปหมู่บ้านลับที่อยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์กันมีวัดอยู่ในนั้นด้วยเป็นวัดที่แบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าเป็นอันซีนประเทศไทยเลย แต่ต้องรอไปดูว่าเป็นที่ไหนเป็นหมู่บ้านอะไรนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านจ้าทุกคน
Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do, even though it hurts right now.
ถึงแล้วหมู่บ้านโบอ่องนะคะเราต้องเดินเท้าเข้าไปอีกสักนิดนึงคุณนิ้งใส่ส้นสูงมาเลย <laughs> นั่งเรือมาก็คือจะหลับนะคะเพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากแล้วก็แบบอากาศดีเวอร์กำลังจะลงเรือพี่คะที่นี่คือไม่มีรถเข้าใช่ไหมมาทางเรือกับเดินป่าเท่านั้นส่วนมากคือคนที่เนี่ยเขาจะเข้าออกโดยทางเรือนะคะไม่มีทางรถยนต์ที่สามารถเข้าได้
อันนี้พวกหนูต้องเดินไปเองใช่ไหมคะ อ๋อ
นู่นใช่ไหมคะหมู่บ้าน ยังไง
ไหนว่าเดินนิดเดียว
ก็นิดเดียวไม่ได้ไกลมาก
ไหนไม่ได้ไกล
นู่น เหนื่อยเลยเหรอ600-700 เมตรโดยประมาณ
รอฉันด้วย
ไปค่ะเราเดินไปหมู่บ้านโบอ่องกัน
ตอนนี้เราก็
เฮ้ย
เข้ามาในเขตหมู่บ้านนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบบ้านบ้านเรียงกันเนาะคือสังเกตดูว่าทุกบ้านก็จะเป็นบ้านที่เป็นทรงใต้ถุน
หนทางอีกไม่ไกล
แต่ยังไม่เห็นวัดเลยนะ
นี่เขาบอกว่าเห็นแล้วตะกี้
เขาบอกว่าจวนละเจียนละ
จวนจะถึงแล้วพี่คะที่หมู่บ้านนี้คือต้องเดินทางโดยเรืออย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรือเดียวเลยค่ะ
อ๋อเขาอยู่ในอำเภออะไรคะทองผาภูมิ
ใช่ค่ะตะวันภูมิค่ะ
อยู่ใกล้กับสังขละบุรีใช่ไหมคะ
ค่ะก็ไม่ไกลกันนะ
อ๋อไม่ไกลใช่ไหมคะอันนี้เป็นหมู่บ้านสุดท้ายใช่ไหมคะที่อยู่ตรงนี้อ๋อมีสี่เกาะที่หมู่บ้านแล้วส่วนมากชาวบ้านที่นี่จะเป็นชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
3 ชั่วโมงมั้ง ที่เป็นหมู่บ้าน ชนเผ่าก็มีกะลางกะเหรี่ยงพม่ามอญก็มีค่ะ
ก็รวมกันอยู่นี่หลายเชื้อชาติโอเคค่ะขอบคุณค่ะเราเข้าไปที่วัดกันนะคะหมู่บ้านโบอ่องอ่ะหรือว่าวัดที่วัดพระธาตุโบอ่องเรียกได้ว่าเป็น1ใน 25 Unseen Thailand New Series ที่คนควรจะมาเที่ยวกันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเรียกว่า Amazing มากๆแล้วก็มีเรื่องเล่ามีตำนานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเดินไปพูดกันที่วัดดีกว่า
Perfect from the way you laugh to the way you behave when you're mad, so perfect. When I see you dance.
นี่นะคะวัดพระธาตุโบอ่องค่ะเราเดินเข้ามาในหมู่บ้านนะคะพูดก่อนว่าวัดเนี้ยเป็นวัดที่อยู่บนเกาะในเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่อยู่ซ้อนเกาะอีกทีนึงก็คือภูเขาลูกเนี้ยที่มีเจดีย์อยู่ข้างบนอ่ะอยู่กลางบึงกลางน้ำอีกทีนึงนะคะและอยู่ในเกาะในเขื่อนวชิราลงกรณ์อีกทีนึงซึ่งเขามีตำนานว่าห้ามผู้หญิงอ่ะเดินผ่านสะพานนี้นะคะเพราะว่ามันเคยมีเรื่องเล่าว่าแบบว่าถ้าผู้หญิงเดินข้ามสะพานเนี้ยน้ำในบึงข้างๆเนี้ยจะลดลงเขาก็เลยไม่ให้ผู้หญิงเดินขึ้นไปนะคะ
แล้วก็วัดเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามีก่อนที่จะเกิดหมู่บ้านนี้อีก
ไม่รู้ว่าใครเป็นคน
ใช่ไม่รู้เลยว่าใครคือผู้ก่อตั้งใครคือผู้ก่อสร้างนี่ทุกคนดูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สร้าง
There is something scare ห้ามผู้หญิงผ่านและลงไปในสระห้ามนางสินมึนเมาขึ้นบนพระธาตุ Lady cannot enter นี่ห้ามทิ้งขยะลงสระและทุกครั้งที่จะไปต้องถอดรองเท้า
ถอดรองเท้า
วันนี้เราจะส่งคุณแบร์นะคะเป็นตัวแทนในการขึ้นพระธาตุที่อยู่บนนู้นเพื่อที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไปค่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นด้านบนกัน
Take care of myself, comforting myself, like a roller coaster. One week I am up, next one I'll be down, but I'm getting closer.
นี่นะคะเขาบอกว่าสะพานเนี้ยผู้หญิงห้ามข้ามนะคะถ้าข้ามปุ๊บน้ำในบึงนะคะจะแห้งเนาะ ตามตำนานเขาบอกว่าก็คือผู้หญิงอ่ะห้ามผ่านสะพานนี้เลยซึ่งเป็นทางออกเดียวที่จะขึ้นไปสักการะและไหว้พระธาตุที่อยู่ด้านบนนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆพาเพื่อนๆไปดูไปไหว้ข้างบนเองค่ะใครที่มีโอกาสก็อยากให้ลองมาสัมผัส feel นี้กันดูนะคะนี่นะคะจะเห็นได้ว่าด้านบนนะมีแต่ผู้ชายจริงๆแบบก็เป็นผู้ชายนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้เนาะเพราะแบบเหมือนผู้หญิงมาก มันจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู้น
ชันหน่อยชันหน่อย
สูงไหมคะคุณนะ
โอ้เอาเรื่อง
เอาเรื่องเลยแหละขาสั่นเลย
เอาเรื่องเลยเหรอคะ ครึ่งทางแล้วค่ะทุกคนแบกขึ้นมาถึงครึ่งทางแล้วดูข้างหลัง ชันเอาเรื่องเวอร์นี่ข้างหน้า ไปค่ะ อ๋อถึงแล้วนี่ไง วัดพระธาตุโบอ่องแห่งนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ใน 25 Unseen New Series ที่เที่ยวสุด unseen ทั่วประเทศไทยของทาง Amazing Thailand นะคะเรียกได้ว่าใครที่ไม่เคยมาจะต้องลองมาดูเหนื่อยสุดๆตอนนี้เดินขึ้นอันนี้เป็นบึงนะคะเป็นวัดที่อยู่บนเกาะซ้อนเกาะอีกทีหนึ่งและเป็นวัดที่ห้ามผู้หญิงเข้าอย่างที่แบร์เคยบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วก็เป็นความเชื่อของหมู่บ้านด้วยแล้วก็มาเที่ยวที่เขาแล้วต้องทำตามกฎที่เขาได้ตั้งไว้นะคะพูดไปด้วยเดินไปด้วยเหนื่อยแต่ จะถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคนเฮ้ยว้าวเรียกได้ว่าอยู่บนยอดเขากันเลย มีอีกยอดหนึ่งอีกเล็กๆเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ถึงแล้วโหขึ้นมานี่เห็นแทบจะหมดของตัวหมู่บ้านเลยอะเห็นโรงเรียนเห็นวัดเห็นเมนเห็นท่าเรือตรงนู้นไกลๆดูดิ สูงนะ
Yeah, you can turn me upside down, turn my heart inside out, but I never give up. Do it again, just do it again. Sleep is for the dead and love is for the wicked.
ด้านบนนี้นะคะก็จะมีแบบเจดีย์แล้วก็มีที่ไหว้พระนะคะแล้วก็มีวิวสวยๆให้ดูจะเห็นได้ทั้งแบบทั้งหมู่บ้านโบอ่องเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตามากคือแบบเดินอะไม่ได้สูงมากแต่ก็ชันอยู่เหมือนกันสมแล้วที่ติด1ใน 25 Unseen New Series ของทาง Amazing Thailand ไปค่ะเดี๋ยวเราเอาบุญไปฝากพี่ตูนกับนิ้งที่อยู่ข้างล่างกันดีกว่าเขาไม่ได้ขึ้นมานะคะเขาเป็นผู้หญิง กลับมาถึงแพของเราแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เรียกว่าลมดีแล้วก็หลับแบบง่วงอ่ะ
เมื่อกี้ฉันสับประงกอยู่บนเรือเธอเอ้ย
<laughs> ไปหมู่บ้านโบอ่องมาเป็นไง
ดีมาก เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างสงบนะ คนก็น่ารัก
คนน่ารัก
เออ ยิ้มแย้มเด็กวิ่งแบบว่ายิ้มใส่
ใช่ก็อย่างที่บอกนะคะหมู่บ้านโบอ่องอ่ะเป็นหมู่บ้านลับที่อยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์มีวัดพระธาตุโบอ่องที่เป็นแบบว่าติด1ใน 25 Unseen New Series ของทาง Amazing Thailand เป็นสถานที่เที่ยวที่ Unseen ควรมาเที่ยวอย่างยิ่งใช่แล้วก็มาพักแบบเราแบบแพบุญเตินในเขื่อนวชิราลงกรณ์บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆอาหารอร่อยถ้า6คนหารกันก็ตกคนละประมาณ 1,500 บาทก็สามารถมาเที่ยวได้แล้วแล้วคนต่อไปคนที่6คนที่7ก็เพิ่มคนละ
ใช่ 500 บาท
1,100 บรรยากาศก็ดีแล้วแบบท้องฟ้า น้ำอะไรเอ่ยสวยมาก เหมาะสำหรับคนที่อยากมาท่องเที่ยวมาแบบ adventure นิดนึง ไม่ได้สบายขนาดจนที่แบบว่ามีคนดูแลทำอะไรให้ทุกอย่าง อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ลองมาล่องแพลากกันที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ดู แล้วก็ติดต่อแพบุญเตินมานะคะสำหรับทริปนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปเที่ยวต่อก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel Sneak Out หนีเที่ยวกับรายการหมีเที่ยวทริปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย